สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการปฏิวัติเศรษฐกิจ รัฐบาลยังเหนียว ฝ่ายค้านสายแข็ง คำทำนายของฟองสนานจมรจันทร์ แม่หมอสมัครเล่น เผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านเมืองอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจ เรื่องร้ายอย่างกวนเมืองให้ระส่ำ โดยภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และดาวทักษาจรสำคัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พฤหัสบดีจรวงเล็บห้า เดินในราศีเมษตั้งแต่ต้นปีถึงย้ายเข้าราศีพฤษภตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสิ้นปี พระราหูจรวงเล็บแปด เดินในราศีมีนตั้งแต่ต้นปีถึงเริ่มเป็นกาลกินีจรตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเสาร์จรวงเล็บเจ็ด เดินในราศีกุมตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปี วงเล็บมีเดินผิดปกติ พระมฤตยูจรวงเล็บศูนย์ เดินในราศีพฤษภ มีเดินผิดปกติ ตั้งแต่ต้นปีถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมืองยังตกภูมิราหูวงเล็บแปด ถึงพฤหัสบดีวงเล็บห้า เป็นกาลกินีจร ถึงพระจันทร์วงเล็บสอง เป็นสีจร ระหว่างวันเกิดเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสิ้นปี เมืองอายุเต็ม สองร้อยสี่สิบสอง ย่าง สองร้อยสี่สิบสาม ทักษาจรตกภูมิศุกร์วงเล็บหก พระอังคารวงเล็บสาม เป็นสีจร พระราหูวงเล็บแปด เป็นกาลกินีจร ทำนายว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดในเมืองรัตนโกสินทร์มีดังนี้ เรื่องร้ายที่ต้องจับตา ตลอดปีมีโอกาสเจ็บหมู่ตายหมู่เสียหาย วิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจในวงกว้าง จะเกิดเป็นละลอกละลอกทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิดเลือด ไฟพิษ ควันพิษ เกิดได้ทั้งบนดินในน้ำ ลม อากาศ ไฟ ตัวอย่างคือการสังหารหมู่ สามสิบแปด ศพที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำพูเมื่อ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งรอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นละลอกละลอก ปลายปีเกิดเหตุกราดยิงที่สยามพารากอน สถานการณ์จะซาไปก่อนจะเริ่มรอบใหม่ ปีต่อไปข้ามไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หมอดูดังเตือนแล้วนะ ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี หมอนิดทวีกุลกิจ หมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจว่าแย่แล้ว ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงขอให้ทุกคนนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เพราะเศรษฐกิจนั้นจะดิ่งเหวลึกหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียอีก บริษัทโรงงาน นักธุรกิจ ห้างร้านต่างๆ จะร้องโอดอวยไปตามๆกัน บริษัทโรงงานบางแห่ง ถ้าไม่ปิดกิจการ ก็คงจะต้องลดจำนวนพนักงานลง อาชีพที่รับผลกระทบมากที่สุดก็คือ ร้านทอง ร้านจิวเวลรี่ และสินค้าฟุ่มเฟือยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารยังต้องตามยึดรถ ยึดบ้าน หรือคอนโดอีกจำนวนมาก คนจะตกงานอีกจำนวนไม่น้อย คนจบใหม่ก็หางานทำยาก เชื่อว่า มีคนจำนวนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในรอบนี้ และอีก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีฐานะปานกลางก็ยังไม่เดือดร้อน นอกนั้นอาการโคม่า อาการน่าเป็นห่วง เหมือนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เงินเฟ้อเงินฝืดจะรุนแรงมากขึ้น ขอให้ระมัดระวังกันให้มากๆ ยิ่งถ้าผู้นำประเทศไทยไปกู้เงินมาแจกชาวบ้านที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป หัวละ หนึ่งหมื่น บาท อนาคตอันใกล้นี้ประเทศไทยน่าเป็นห่วงเกรงว่าหนี้ประเทศจะเพิ่มสูงขึ้น หนี้ครัวเรือนก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน เศรษฐกิจจะฟุบยาวไปอย่างน้อย สองถึงสาม ปี รวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย ประเทศไทยฝากอนาคตไว้กับการท่องเที่ยวเป็นหลัก เพราะฉะนั้น เชื่อว่าธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ยังไปได้ดีกว่าธุรกิจอื่นๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ระวังภัยธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหว และระวังเรื่องเกี่ยวกับฟืนไฟให้มากด้วย เปิดคำทำนายหลวงปู่ศิลา เตือนตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม น้ำท่วมกรุงเทพ คนแห่อพยพอยู่เขาใหญ่ โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่โด่งดังในสายกรรมฐาน แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้า อีกทั้งสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ จนทำให้ศาสนิกชนทั้งหลาย และเหล่าคนดังนั้นต่างพากันมากราบไหว้สักการะจำนวนมาก โดยเมื่อ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วิหารต่อแดนสวรรค์ ภายในวัดถ้ำภาวนา ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญ มหาบารมีพระศรีอริยะ วาระที่สอง ซึ่งในวันนั้น หลวงปู่ศิลาก็ได้กล่าวเตือนศาสนิกชนทั้งหลาย ที่อยู่ภายในงาน หลวงปู่ศิลาเตือนให้ทุกคนนั้น ระวังอุทกภัยครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบสาม กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ โดยทุกคนนั้นจะหนีภัยแห่อพยพไปตั้งหลักอยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา และในปีนั้นเองที่ดินจะมีราคาแพงเท่าตัว ขณะที่ว่าขายกันวาละหลักล้านอีกด้วย ความคืบหน้า หมอช้างเตือนสี่ราศี สามเดือนสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระวังตัวให้ดี ยังไม่พ้นเคราะห์ หมอช้างทศพรศรีตุลาได้ออกมาเปิดดวงชะตา สิบสอง ราศีในช่วงเวลา สาม เดือนที่เหลือก่อนสิ้นปีนี้ ในรายการแฉ ว่าแต่ละราศีนั้นจะเจอกับอะไรบ้าง ราศีเมษระวังในเรื่องของสุขภาพมากที่สุด การเจ็บป่วย ช่วงนี้ดาวประจำตัวไม่ค่อยดี ต้องระวังเจ็บป่วย ไม่สบาย อุบัติเหตุ แนะไหว้ศาลหลักเมือง ราศีพฤษภ ช่วงนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง เรื่องของงาน มีอุปสรรค มีศัตรู ต้องอดทน ราศีมิถุน ราศีดาวรุ่ง ช่วงนี้เลย พ้นเคราะห์ หมดโศก การงานนั้นพ้นในเรื่องของความวุ่นวาย ยิ่งสิ้นปียิ่งดี ถัดไปจะเป็นราศีกรกฎ ช่วงนี้มีการโคจรของดวงดาวที่ค่อนข้างจะแรง แรงทางที่ดีก็คือ ชื่อเสียงความก้าวหน้า เป็นประโยชน์ในเรื่องของงาน แรงทางไม่ดีอาจจะถูกนินทาใส่ร้าย ถูกกลั่นแกล้ง คดีความฟ้องร้องได้